นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาแจกโปร Free Fire ครับผมนะ เราไปเล่นกันในโหมดโซนฟรีสไตล์กันดีกว่าครับผม บอกเลย เดี๋ยวขอเลือกปืนก่อน โปรนี้ใครๆเขาก็ทำนะครับผม เลือกของครับผม มาเข้าแมปกันเลย โปรนี้โปรไม่ยากครับผมนะใต้ล่างคลิปครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะได้เวลาเปิดโปรแล้วครับผมนะโปรที่เราจะเปิดคือ โปรยิงหัวครับผม ดูนะ คือแบบว่ากดยิงเฉยๆมันก็จะยิงหัวให้อ่ะเออ ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไอ้ด้านบนนี่ครับ ยิงอะไรกันนะขนาดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะผมจะเริ่มเปิดโปรนะครับผม ดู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  มาผมจะเปิดโปรแล้ว นี่เปิดดูแล้ว ดูนะมันจะยิงหัว
แนวเช็ดตีนมีแนวเช็ด
เดี๋ยวนึงหาคนก่อน
มีแนวเหยียบมีแนวเหยียบ
นี่นี่นี่ดูดู
มีแนวเช็ดตีนอีก
เนี่ยเห็นไหมมันยิงหัวเออ เนี่ยโปรยิงหัว ดูดูดูลูกสองดูลูกสอง อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม อืมเห็นไหม โอ้โห มันมันไม่ได้ล็อกหัวง่ายๆครับผมต้องยิงประมาณสี่ห้านัดนะครับมันจะล็อกหัวให้เลย ดูดูดู โอ้โหมันก็โปรเหมือนกันนะผม เอาใหม่ เห็นไหมติดหัวแล้ว เออ เห็นไหมโปรนี้มันใช้ได้ง่าย เดี๋ยวนึง ดูดูเดี๋ยว เห็นไหมเนี่ยโปรยิงหัว เดี๋ยวอีกโปรหนึ่ง โอ้โหผมมองไม่เห็นครับฝนมาตกอะไรตอนนี้ถามหน่อยสิ โอ้โดนหลายหลัง เสียดายอะครับ โอ้โปรนี้ โปรนี้ใช้ค่อนข้างที่จะยากนะครับผม เห็นไหมติด โอ้โหโดนหลอย เสียดาย ไอ้นี่ก็ มันขึ้นไปอยู่บนอ่ะเออมันก็ได้เปรียบสิวะ วิธีขึ้นนะครับผมนะเออมันก็ขึ้นไม่ได้อะพูดจริงๆแต่มันต้องใช้อะหลอกครับผม อืมอีโมจิยิงหัว โอ้ปาดคอซะด้วย ดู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 เดี๋ยวผมวิธีวิ่งนะครับผมนะเปิดอะหลอกครับวิ่งสวนไปเลยครับผมนี่วิ่งสวนอย่างนี้เลย เสียงชักปืนมันอยู่บนหัวเรา ดูซิจะเข้ามาเสือกไหม โอ้มันก็ยิงไงดีได้เว้ยเฮ้ย โอเค ต่อไปโปรวิ่งเร็วครับผม โปรนี้ไม่ยากดูดู นี่ยังไงวิ่งเร็วไหม ดูดิมันเล็งไปมันยิงไม่โดนนะครับ โอ้ ดูโปรวิ่งเร็วดิครับโอ้โหมันยิงยิงไม่ค่อยโดนเออ เป็นไงโปรวิ่งเร็ว ดูดิวิ่งก็เร็วอะครับ โอเคโอ้โหดูวิ่งสวนกันอีก โอ้มันยิงไม่โดน บอกเลยว่าโปรนี้มันเท่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันยิงไม่โดน โคตรจ้าบเลย มา โอ้โห โปรวิ่งเร็ววิ่งก็เร็วเลย ต่อไปเป็นโปรล่องหนนะผม ดูนะมันไม่เห็นผมเห็นไหม นี่แหละโปรล่องหน เห็นกูเฉยเลย เป็นไงครับโปรล่องหน <laughs> มันฟันดูรัวนะมันไม่แตกอ่ะ โอ้โดนอะไรหลัง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ